Singapore เนี่ยเขาก็มีการแจกเงินนะคะ ให้ทุกคนให้คน Singapore เนี่ยก็มา ท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ หรือ staycation ภายในประเทศ Singapore สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับมาสู่ช่อง Winnie Station นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่หายไปสักพักหนึ่งเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยก็ไปนั่งเรียนนั่งศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะคะ investment นะคะ ก็เลยตั้งใจมากไปหน่อย ก็เลยไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลย แล้วก็วันๆก็นั่ง ดู webinar หรือว่าซูมที่มันแบบมีการสอนการเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Forex หรือคริปโตนะคะ ที่ตอนนี้กำลังดังอยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่หัดลงทุนอยู่เนี่ยก็จะมีแค่หุ้นกับ Forex นะคะ คิดว่าถ้า ช่วงเนี้ยโควิดยังระบาดอยู่เนี่ยต่อไปเนี่ยช่อง Winnie Station อาจจะต้องทำวิดีโอเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้นะคะหญิงอยู่ที่ถนนออชาร์ดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ที่ Singapore เนี่ยเขาก็มีการแจกเงินนะคะ ให้ทุกคนให้คน Singapore เนี่ยก็มา ท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ หรือ staycation ภายในประเทศ Singapore เหมือนกับที่เมืองไทยใช่ไหมคะ ที่รัฐบาลเขาก็มีแจกเงินให้ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปใช้บริการเพื่อให้การท่องเที่ยวเนี่ยมีการหมุน เศรษฐกิจเนี่ยหมุนเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะหญิงก็ได้จองโรงแรมนะคะ ผ่านทาง trip.com เข้ามาพักที่โรงแรม Hilton Singapore นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวโรงแรมนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าโรงแรม Hilton Singapore เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ห้องพัก ห้องที่หญิงจองนะคะจะเป็น แบบ Deluxe Room นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังรอกุญแจห้องอยู่ ก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูก่อน ชมดูเลยนะคะว่าห้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็เห็นที่ล็อบบี้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าทุกคนก็คงจะจองมาในโปรโมชั่นเดียวกันกับหนิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงโควิดเนี่ย โรงแรมใน Singapore เนี่ยเขามีการ จัดการความเป็น ระบบระเบียบและความสะอาดเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเข้ามาในห้องแล้ว ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบking bed นะคะ แล้วเป็นเตียงใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างที่กว้างนะคะ ออกไปข้างนอกเนี่ยก็เป็นถนนออชาร์ดเลย แล้วก็โรงแรมห้องนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกับ สถานทูตไทยนะคะ เห็นไหมคะที่อยู่ข้างล่างสถานทูตไทยมีธงชาติไทยด้วย แล้วก็ในห้องจะมี โต๊ะทำงานให้ด้วยนะคะ เผื่อว่า ใครอยากจะแบบมาพักผ่อนแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นฮิลตันนะคะฮิลตัน Singapore จะเป็นโรงแรมที่ในระดับ5 ดาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ด้วยแบรนด์นะคะ Hilton มันก็เลยทำให้โรงแรมนี้เป็นที่ฮิตฮอต ติดที่แบบทั่วโลกก็จะมีโรงแรมนี้นะคะอยู่หลายๆสาขาในแต่ละประเทศด้วยนะคะรวมถึง Singapore ฉะนั้นเนี่ย ถ้าต่อไปนะคะถ้าใครเดินทางมา Singapore แล้วก็อยากจะพักโรงแรมที่นี่เนี่ยก็สามารถสอบถามนะคะหรือคอมเมนต์ลงมาในช่องของ Winnie Station ได้เลยนะคะ เพราะว่าหญิงยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะปรึกษาสำหรับ ทุกคนนะคะที่อยากมาท่องเที่ยวที่ประเทศ Singapore ค่ะ เรามาพูดถึงสถานการณ์โควิดที่ Singapore กันนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่ Singapore ณปัจจุบันนี้นะคะ ผู้ที่ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยเป็นศูนย์ไปนานมากแล้วนะคะก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยเริ่มเป็นปกติแล้วเริ่มจากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมแต่ว่ามันก็ไม่เชิงเหมือนเดิมนะคะก็ยังต้องมีการเช็คอินนะคะไม่ว่าจะเข้าไปตามห้างหรือว่าตามตลาดนะคะในที่ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้มือถือในการสแกน QR code หรือจะมีเขาเรียกโทเก้นให้นะคะของรัฐบาลที่ทุกคนจะต้องมี ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการใช้โทรศัพท์ในการสแกน QR code แล้วก็ ส่วน ผู้ที่เดินทางเข้ามา Singapore นะคะบางคนเนี่ยก็มีการนำเชื้อใช่ไหมคะเข้ามาแล้วแต่ว่า ตั้งแต่ที่สนามบินเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจแล้วก็มีการคัดกรองแล้วก็มีการ ให้คนเหล่านั้นเนี่ยไปกักตัวนะคะฉะนั้นเนี่ยเชื้อต่างๆก็จะไม่ออกมาที่ตามแหล่งชุมชนนะคะภายในประเทศ Singapore ฉะนั้นประเทศ Singapore เนี่ยค่อนข้างที่จะ safe มากๆแล้วนะคะตอนนี้ก็รอเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่จะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้าเดินทางมาที่ Singapore เท่านั้นเองค่ะ ก็คาดเอาไว้ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะก็คิดว่าภายในประมาณช่วง Q3 นะคะก็คงน่าจะมี เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการหมุนเวียนเกิดขึ้นบ้างนะคะจาก นักท่องเที่ยว ตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสระว่ายน้ำของที่โรงแรมฮิลตันกันนะคะ มาถึงชั้นที่ 23 แล้วนะคะเป็นชั้นของสระว่ายน้ำของที่โรงแรมนะคะ ก็อยู่ประมาณ เรียกว่า ชั้นดาดฟ้าของโรงแรมเลยนะคะ ก็สระว่ายน้ำ ก็จะมีขนาดของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กด้วย ตอนนี้ก็จะมีคนเล่น ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จำกัดอยู่นะคะว่าให้ประมาณไม่เกิน 20 คนนะคะ 20 ประมาณนั้นแหละที่จะมาใช้บริการใน เล่นน้ำในสระว่ายน้ำได้นะคะ ไหนๆนะคะว่าเราก็อยู่ชั้นดาดฟ้าของ ตึกฮิลตันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวที่บนถนนออชาร์ดนะคะ ว่าเราจะเห็นโรงแรมเห็นตึกเห็นห้างอะไรบ้างแล้วกันนะคะ ฝนกำลังจะมาแล้ว ช่วงนี้ก็ ไม่รู้ว่า หน้าฝนหรือมรสุมฤดูร้อนนะคะ ก็ฝนตกทุกวันเลย ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกๆคน โอเคค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ ก็พาทุกคนนะคะมาดูห้องในโรงแรมฮิลตันแล้วนะคะ ก็คิดว่าถ้าเป็นคลิปหน้านะคะอาจจะมีการ พูดคุยกันเรื่องการลงทุนในหุ้นนะคะ มาแชร์ข่าวนะคะ หรือว่ากระแสต่างๆที่กำลัง ฮอตอยู่อะไรอย่างเงี้ย ว่าจะทำคลิปลงใน YouTube ด้วยนะคะ ถือว่ามันเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ใหม่แล้วกันเนาะ เผื่อ บางคนเนี่ยที่ติดตามแล้วหรือผู้ติดตามใหม่เนี่ยเขาก็มีความสนใจในเรื่องการลงทุนในหุ้นเหมือนกัน เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันเนาะ เอาไว้ยังไงเนี่ยถ้าใครอยากจะให้ทำวิดีโอหุ้นหรือยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ติดตามใหม่หรือผู้ที่รับชมวิดีโอคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย